เอาละฮะสวัสดีครับผม Tstasak ในเกมเคาน์เตอร์สอง สายฟรีไปก่อนเพื่อนก็เหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยวดู ขอเช็คไมค์ก่อนนะ โอเคไมค์น่าจะเข้าข้างเดียวนะ แล้วก็เพื่อนก็น่าจะเล่นเกมอื่นเหมือนเดิม เหรียญเฮ้ยทำไมมันได้เหรียญวะ รู้สึกเฮ้ยทำไมเราไม่ได้วะ กำลังอยากเล่นอ๋อ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยหาเปลี่ยนภาพโปร stream ใหม่ด้วย วันว่างๆวันว่างๆ เซตนี้มี taser ด้วยเหรอ รอบก่อนมายังไม่เห็น taser เลยนะ อ๋อ โจรก็ใส่เหมือนกันนะ ไม่ได้ซื้อ มาใส่โจรก็ได้ นัดเดียวมีความสามารถให้ศัตรูหมดสภาพโดยการยิงโดยเพียงครั้งเดียว taser ก็จะเป็นสามนัด taser ก็ง่ายๆฮะก็ปืนไฟฟ้าแหละ คันค่าก็ ยังแพงเหมือนเดิม ยังแพงเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเรายังไม่มีเวลาเล่นเหมือนเดิม เพื่อนก็ ก็ต้องให้เขาเล่นกับแฟนไป เดี๋ยวเราก็มาจัดการเราก่อนเดี๋ยวเวลาถ้าเวลาเสมอกันเดี๋ยวเรามาเล่นต่อด้วยกัน คลังอาวุธชุดอุปกรณ์นะ แมทอะไรดี ดัดไหมดัดไหม มาแล้ว เสียงอาจจะมีแทรกนะฮะเพราะว่า กันนะ ไม่ได้เล่นนาน เหมือนด่านนั้นไหม อยากเป็นจูนอะ ตำรวจ อืม ตังหมด ไปไปเถอะ อ๋อทำไมได้ปืนพกหรือวะ เฮ้ย ใจหมดไอ้สัส โอ้โหเป็นไงล่ะหนึ่งศูนย์ เก็บมาก่อน เว้ยมันนะโอเครอด เคลียร์ เคลียร์ไปด่านเอกัน ด่านนู้นคุณไหมแต่ไม่บอกว่าด่านไหนคุณด่านไหน แล้วมีคนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ออกห่างๆดีกว่าไม่อยากเสียตังค์ซื้อนี่ด้วยวะ เรียบร้อยเส้นขนาน หลบ รอดไหม เราแซงไป ปืนอะไรวะ ไม่น่าสนใจวะ สัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ย ขอโทษครับ หยาบ มีบนโดดปะ ยิงไป เปิดมานะเปิดมานะโอเค เฮ้ยเหลือสองคนเลยเนี่ย เห็นละ กูว่าเลยอะไร รออยู่แล้วเลย แต่ก็ยังว่าอย่างแมตช์หนึ่งมันเล่นนานไหม ไบสัน แซงอันนี้ อาจจะไม่โดนอะไรมั้ง ไม่ออกไปแน่บีบีแม่งสองแล้ว นี่เรามาเล่นตรงนี้กันดีกว่า ที่มันคลิกไม่ได้วะ แต่เราเสียเปรียบเราป้อมใหญ่กว่า อะไรมันทำไมคือมันต้องเป็นกูไอสัตว์ที่แม่งออกไปแล้วแม่งโดนยิงไอ้เหี้ย เล่นปืนอื่นก็ได้นะบอกเลยเล่นปืนอื่นก็ได้นะไอ้เหี้ยเล่นเล่นตอนไหน เหี้ยเหมือนมือแค่แต่กูไอ้สัตว์ เฮ้ย นี่ตัวตัว นี่เนี่ยยังอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย แม่งเอาแต่กูไอ้สัตว์ อี แต่มันหลังๆมาพวกตำรวจแม่งเข้าห้องดีว่ะ มือใหม่หัดเข้าห้องครับ มีกระสุนเท่านั้น เปิดต้องซื้อละ ว่ามันเล่นแล้วมันขัดกัน ตายตายไหม ยัง แม่งแต่เล่นยากเลยเล่นยากจริงแบบนี้ เพื่อนพอฆ่าได้ อันนี้พอไอ้เหี้ย อันแน่อันแน่ หัวขวดเลยเป็นไงล่ะมึง มาดีมาดีอาจจะเอ อาจจะเอ อาจจะแบบเตะ ไปไปทางอื่นไม่ไม่ไม่ ไอสัตว์จะไหนนะ กูบอกแล้ว ไอสัตว์เอ้ยหลบไม่ทัน จะไม่ระวังหลังละ สวย ไอสัตว์มันเป็นผู้หญิงจริงไหมไอ้เหี้ย ฮะ ผู้ใหญ่รู้นะไอสัตว์ใหญ่เจอเกมเกมหน้าไอ้เหี้ย เรียบร้อย โอ้โหไอ้สัตว์ นี่อะไรแม่งเลยไปเก่งชิบหาย ทำทางนั้นต่อ ทำทางนั้นต่อ หืม โอ้โหเหี้ยเหลือสอง ไปเถอะ ไม่น่าเล่นวะ ไม่น่าเล่นวะ สวย แม่งโดนล้อม ไอ้เหี้ยมันแบบมันแม่งรู้เลยว่ามันตีฝั่งนี้ตลอด ต้องไปตีฝั่งอื่น ไปกันเหมือนเดิม สุดท้ายเปล่า สุดท้ายก็วันนี้แหละ คืออะไรวะไอ้ คืออะไรครับเนี่ยยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะยังไม่ได้เล่นอะไรเลย <coughs> ปสิวะ โทรมาโทรมา โอเคเน็ตเอา ตีโอบแล้ว โอบแล้วหนึ่ง สอง ต้องให้มันโอบก่อนปะวะถึงจะดี
Boost me, boost me. Boost me. Boost me, boost me. Thank you.
อืม เหลือสองสาม แต่เมื่อกี้แม่งเสียเสียที่ว่าเพื่อนแม่งปาไม่ถูก อืมกูเข้าใจแล้วทำไมถึงชนะทุกตา แกตาลี โอ้โหเตรียมเลยเหรอร้อยนัดเนี่ย เยลสวี พลทหารที่สูญหาย โอ้โหเก่งชอบเลยโอเค ไปละเดี๋ยวหาตัดก่อนแล้วจุ๊บๆมา